ສະໜັບສະໜູນໂດຍເບລລ່າເດຄຣີມ ແລະໄນຄຣີມ ບຳລຸງຜິວຂາວໃສ ຫຼຸດສິວສຳລັບທ່ານຊາຍ ສິນຄ້າມີ ອຢ ຮັບຮອງປອດໄພ ຮ້ອຍເປີເຊັນ ນຳເຂົ້າ ແລະຈັດຈຳໜ່າຍໂດຍບໍລິສັດຈະເລີນສຸກຂາເຂົ້າຂາອອກຈຳກັດຜູ້ດຽວ ສົນໃຈຂໍ້ມູນຕິດຕໍ່ຕາມໜ້າຈໍ
ສະບາຍດີ people ຊາວເນັດນະຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຢືນຢູ່ຫ່າງຈາກບ້ານແດນສະຫວັນປະມານ ສິບຫ້າ ກິໂລແມັດ ມື້ນີ້ຊິໄມ່ໄດ້ພາໄປເຊແຟນຢູ່ແດນສະຫວັນ ແຕ່ຊິໄປຫາແຟນຢູ່ແດນສະຫວັນນີ້ແມ່ນຊິພາໄປຫຼິ້ນບຸນບັ້ງໄຟປາງສຸດທ້າຍຢູ່ບ້ານແດນສະຫວັນເມືອງເຊໂປນແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແລະກໍຖືໂອກາດໄປທົດສອບອາວຸດໃໝ່ຕົວນີ້ບາຊູກ້ານີ້ລະເລນส์ Canon ເຈັດສິບ ສອງຮ້ອຍ f ສອງຈຸດແປດ I S Mark ສອງ U S M ແລະກ້ອງ Canon E O S ຫົກ D ໂຄສະນາປານເຂົາຈ່າຍເງິນເຮີນີ້ໄດ້ ແຕ່ຂ້ອຍກໍພຽງແຕ່ຫວັງວ່າ ຖ້າມື້ເລີ Canon ມາເປີດຫາພຣີເຊັນເຕີ D S L R ໃນລາວຂ້ອຍຫວັງວ່າคนผู้นั้นสิเป็นข้อย ถ้ามีแม่นข้อยข้อยก็สิไปกัดห่ำตาย เอาเป็นว่าบรรยากาศสิเป็นนั่นเลยนั้น ตามที่เฮาไปเบิ่งพร้อมๆกัน และมาเบิ่งประสิทธิภาพความสวยงามของเลนส์ตัวนี้ ที่ราคาเป็นพิษต่อคนจนคือข้อยแล้วมันสิออกมาดีสำเลยไปเบิ่งพร้อมๆกัน
ສະໜັບສະໜູນການເດີນທາງໂດຍກາໂກ້ຊັອບ ກາໂກ້ບາບີຄິວ ອາຫານແຊບແຈບເຈີແນ່ນອນ ກ້ອງວົງຈອນປິດວາຕາຊິເຮົາເບິ່ງແຍ່ງທານຫຼາຍກວ່າຄົນອື່ນ ແຕ່ໂຕທີ່ອ້າຍອັນນີ້ກຳລັງຈັບມີແມ່ນແຄນນອນຫຼືວາຕາຊິໄດ້ນ້ຳມັນເຣດຊີນີມາສັນດີມີເລນຟິສອາຍທີ່ເຮັດຈາກໂຫໄຟໂຄມອີສຸດຍອດ <laughs> ນ້ຳດື່ມໂລມາຄ່ຳນ້ຳດື່ມສະອາດເພື່ອສຸຂະພາບ ແລະເບລລ່າເດແອນໄນຄຣີມບຳລຸງຜິວຂາວໃສລົດສິວສຳລັບທ່ານຊາຍ ມື້ນີ້ທີ່ເຮົາໄດ້ເດີນທາງມາທີ່ບ້ານແດນສະຫວັນເມືອງເຊໂປນແຂວງສະຫວັນນະເຂດລືບຕະເຂບຊາຍແດນຂອງປະເທດລາວຕິດກັບຫວຽດນາມ ບັນຍາກາດບຸນບັ້ງໄຟຢູ່ບ້ານແດນສະຫວັນປີນີ້ເປັນໄປຢ່າງຄຶກຄື້ນໂມນຊືນແລະ Amazing ແບບສຸດໆ ບັນດາ people ຊາວພຸດຈາກໂທຍຸດທະພົບໄດ້ເດີນທາງມາເພື່ອຊົມບັນຍາກາດບຸນບັ້ງໄຟປາງສຸດທ້າຍແຫ່ງປີ
ໂອເຄພີ່ເພິ່ນຕອນນີ້ໄດ້ເฮามาฮอดปางบุญแล้ว บรรยากาศนะกำลังแซบดากกันอย่างใหญ่เลย แล้วเขามีคนถือขากล้องผู้งามมาซอยเด้น้องกอดน้องลิดาพาเข้าไปเบิ่งเขาจุดบั้งไฟกัน ประชาชนทางนั้นกำลังโมนอย่างแห้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปท่ายเขาจุดบั้งไฟก่อน ประชาชนกำลังหมุนอย่างหุ่นแห้ง นั่นคือประดาสาวแก่แม่ไม้ควบคุมอยู่หน้าเวที เดี๋ยวครับใช้ประชาชนก่อน โอเค เดี๋ยวขอไปท่ายเขาจุดบั้งไฟก่อนครับเดี๋ยวไปสู้ไป โอ้ ภายในประเด็นคนแรก อ่าโอเคครับเจอครับเจอ โอ้พระสงฆ์ โว้โว้ว้าว้าแล้วแต่เฮาก็ลุดออกมาจากเขตแห่งความวุ่นวายและสาวแก่แม่ไม้ควบคุมหน้าเวทีมาแถวนี้มีผู้สาวน้อยแน่สบายดีนี่คือโซนแห่งความมั่นวะเฮ้ยแล้วมีผู้สาวพร้อม
การจูดบั้งไฟในแบบฉบับของคนลาวนั้น Amazing แบบสุดๆ นั่นก็คือการจับจูดมีได้ย่านมาแตะสตาจักดีสงสัยเล้งลุเทพกันหมดทุกคนเลยจูนี้เก่งขนาดเว้ยแม้แต่บั้งไฟหมื่นบั้งซ้ำขานี่เขาก็ยังจับจูดอ้าวไอเซอร์เลิงมันสิมีหึ้นนะบั้งไฟสิบอกนะอ้าวเป็นเลอสู่ควันกุมกลมหน้างุบอ้าวเซอเซอเซอเบิ่งเฮดีเซอหลังจากควันจางเป็นเลอจางเฮไว้ทอดนานเดเซอร์หาดหายกว่ามาอย่างอีกูว่าละทุยนี้เป็นความสามารถโซนบุคคลโล้นๆห้ามลอกเห็นแบบถ้ามีย่านเป็นของยาคู่ สภาพการจูดบั้งไฟแต่ละบั้งนี่ควันกุ้มมีได้ตั้งกับการปล่อยย่านอพอลโล สิบเอ็ด ของเนลอาร์มสตรองขึ้นไปเยียบดวงจันทร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แนวเลอแนวนั้นได้บรรยากาศแบบเดียวกันเป๊ะคอยเบิ่งจากการอ้อโตแล้วอาจจะมีบั้งไฟบั้งเลอบั้งหนึงในบุญปางนี้ลอยไปไกลถึงดาวเคปเลอร์ สี่ห้าสอง บี ที่อยู่ห่างไกลจากโลกถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแสงก็เป็นได้ได้สวยโอ้จินตนาการกว้างไกลขนาดหายกว่าคนเมาเก่าสามเชพุ่นนะควันกุมโกหายกว่าโคในมะขามก็ต้องยอมรับว่าบุญบั้งไฟอยู่บ้านแดนสวรรค์เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตปีนี้คึกคืนกว่าปีก่อนๆถ้าผู้เลอมีได้มาปีนี้ก็ถือว่าพลาดแต่มีเป็นพี่เลอปีหน้ายังมีและสุดท้ายก็ต้องขอขอบเจอผู้เยอะเจอดีที่สนับสนุนการเดินทางมีว่าสิเป็นกาโก้ช็อปศูนย์จำหน่ายสินค้าแบรนด์ Apple และ Samsung มี แปด สาขาทั่วนครหลวงร้านอาหารกาโก้บาร์บีคิวทรงนี้มีโปรโมชั่นแซบซิลเวอร์ตั้งแต่สี่โมงครึ่งหาแปดโมงแลงเบวุ้นแก้วละ ห้าพัน กีบสถานที่อยู่ต่อหน้ามอต้นสีไข่น้ำดื่มโลมาค่ำน้ำดื่มสะอาดเพื่อสุขภาพน้ำดื่มเหล้าที่ได้มาตรฐานระดับสากลการันตีด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองพัน เบลล่าเดย์แอนด์ไนท์ครีมบำรุงผิวขาวใสลุดสิวสำหรับทานทรายน้ำเฮาและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเจริญสุขขาเข้าขาอ้อจำกัดผู้เดียวสำหรับตอนนี้จบการเดินทางแล้วพบกันใหม่ในแต่ขอบฟ้าตอนต่อไปขอขอบเจอที่เฮอเกตฮับส้ม